สวัสดีครับ และต้อนรับกลับเข้าสู่ชุมทางหลอน บางครั้งสถานที่ที่เราถูกส่งไปทำงาน ก็อาจจะมีเรื่องราวซ่อนอยู่มากกว่าที่เราคิด สายต่อไปนี้มีประสบการณ์ตรงจากการไปคุมงานก่อสร้างที่ต่างจังหวัดมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ชุมทางหลอนครับ
สวัสดีค่ะพี่จ๊ะ หนูชื่อพิมพ์ค่ะ เป็นวิศวกร
ครับ คุณพิมพ์ เรื่องที่จะเล่านี่เกี่ยวกับตอนไปทำงานเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นที่พักที่บริษัทเช่าให้ เป็นตึกแถวสามคูหาที่ต่างจังหวัดค่ะ แต่ตึกมันแปลกมาก ระเบียงชั้นสองเป็นตะแกรงเหล็ก เหมือนทางเดินบนเมรุเลยค่ะ พวกเราโฟร์แมนกับวิศวกรสิบกว่าคน ต้องไปนอนที่นั่น
ครับ
คืนแรกก็โดนเลยค่ะ เพื่อนคนหนึ่งโดนผีอำ พอเขาโวยวาย ก็มีผ้าขนหนูที่แขวนอยู่ ลอยมาฟาดหน้าเพื่อนอีกคนที่ปากดี ทุกคนเริ่มไม่ดี แต่ที่หนักที่สุดคือเสียงตอนกลางคืนค่ะ ทุกคืน ตอนตีหนึ่งเป๊ะ จะได้ยินเสียงรองเท้าส้นสูงเดินขึ้นบันไดมา ป๊อก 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 แล้วเสียงฝีเท้าก็จะเปลี่ยนไป เป็นเสียงเดินบนตะแกรงเหล็ก กองแกง กองแกง หน้าห้องเรา แล้วก็มีเงาคนมายืนมองผ่านหน้าต่าง เดินกลับไปกลับมาจากคูหาซ้าย ไปคูหาขวา เป็นอย่างนี้จนถึงตีสามทุกคืน ทุกคืนเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ ทุกคืน ไม่มีวันหยุด นอกจากเสียงเดิน พวกที่นอนห้องข้างหลัง ก็โดนผีอำกันทุกคน เป็นผู้หญิงมานั่งทับ มาบีบคอ เราทนกันอยู่หลายเดือน จนคนเริ่มย้ายออกไป เหลือแค่ไม่กี่คน เราเลยย้ายมารวมกันที่ห้องกลาง แล้วตัดสินใจทำบุญให้เขา
แล้วดีขึ้นไหมครับ
ไม่เลยค่ะ ตอนทำบุญ แค่เคาะจานเรียก ก็มีเสียงเหมือนคนเป็นสิบ วิ่งกรูลงมาจากตะแกรงเหล็ก เสียงดังโครมคราม เหมือนมาแย่งกันกิน ตอนนั้นรู้เลยว่าที่นี่ มันไม่ได้มีแค่คนเดียว
แล้วคุณพิมพ์กับเพื่อนๆ ได้ไปสืบประวัติของที่นั่นไหมครับ
รู้ตอนวันย้ายออกค่ะ ลุงคนขับรถที่มาขนของเล่าให้ฟังว่า ที่ตรงนั้นเป็นป่าช้าเก่า ติดกับโรงพยาบาล เจ้าของดื้อสร้างตึกทับที่ จนเจ๊ง ซินแสเลยให้แก้เคล็ดด้วยการทำตะแกรงเหล็ก แถมคูหาที่เราอยู่ ทุกห้องมีคนตายหมด ทั้งผูกคอตาย ฆ่ากันตาย รวมๆแล้วห้าศพ เราถึงได้เข้าใจว่าทำไมค่าเช่ามันถึงได้ถูก
เป็นเรื่องที่หนักมากเลยนะครับ แล้วเรื่องก็จบแค่นั้นเหรอครับ
ค่ะสำหรับคนอื่น เรื่องมันจบแล้ว แต่สำหรับหนู ยังค่ะ พี่จ๊ะสงสัยไหมคะ ว่าหนูทำไมถึงรู้รายละเอียดชัดเจนขนาดนี้ ทั้งที่หนูแค่เป็นวิศวกรหญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่ง
เอ่อคุณพิมพ์อาจจะความจำดีมั้งครับ
ไม่ใช่หรอกค่ะ ที่หนูรู้ ก็เพราะคนที่เดินบนตะแกรงเหล็กทุกคืนตอนตีหนึ่ง คือหนูเอง หนูคือผู้หญิงที่ถูกแฟนฆ่าตายในคูหาขวาสุดนั่นแหละ หนูทนไม่ไหวที่พวกคนบุกรุกเข้ามา หนูเลยต้องออกมาเดิน เพื่อเตือน เพื่อไล่ แต่พวกคุณก็หน้าด้านทนอยู่กันได้
อะไรคุณคุณพิมพ์คือผีเหรอ แล้วแล้วทำไมคุณถึงโทรมาเล่าเรื่องนี้
ก็ตอนนี้พวกคุณย้ายออกไปหมดแล้ว แต่ตึกมันยังไม่ถูกทุบ เจ้าของกำลังจะปล่อยเช่าอีกรอบ หนูเลยต้องหาโฟร์แมนชุดใหม่ มาช่วยบอกต่อ หนูเห็นพี่จ๊ะจัดรายการ น่าจะช่วยกระจายข่าวได้ดีอ้อแล้วอีกอย่าง หนูคิดถึงเสียงเคาะจานเรียกกินข้าว ไม่ทราบว่าคืนนี้พี่จ๊ะจะว่างมาทำบุญให้พวกเราที่นี่อีกสักครั้งไหมคะ
คุณพระ คุณผู้ฟังครับ นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่าจากผู้รอดชีวิต แต่มันคือใบประกาศจากเจ้าของที่ตัวจริง เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าการที่คนไปเจอผี แต่มันคือการที่ผีถูกคนบุกรุก เสียงเดิน การอำมันไม่ใช่การหลอกหลอน แต่มันคือการขับไล่ และการที่คุณพิมพ์โทรเข้ามา ก็ไม่ใช่เพื่อเล่าประสบการณ์ แต่คือการว่าจ้างให้รายการของเรา เป็นกระบอกเสียง เพื่อไม่ให้มีใครหน้าไหนกล้าเข้าไปเหยียบที่ของพวกเธออีก เรื่องราวในคืนนี้มันพลิกมุมมองของเราไปโดยสิ้นเชิงครับ บางทีสิ่งที่เราเรียกว่าผีดุ มันอาจจะเป็นแค่เสียงโอดครวญของเจ้าของที่ที่ไม่อยากให้ใครไปยุ่ง และการที่เราเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาต มันอาจจะทำให้เรากลายเป็นผู้บุกรุกที่น่ารังเกียจในสายตาของพวกเขา แล้วคุณล่ะครับ บ้านหรือคอนโดที่คุณอยู่ตอนนี้ คุณแน่ใจแล้วหรือว่าคุณคือเจ้าของคนแรกสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวของชุมทางหลอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ